บทที่สิบเอ็ด บออกทอบท ทออีทีไม้เอกที่ บทที่ สิบเอ็ด ปิติ ขี่ ม้า ปิติ เกาะ คอ ม้า เขา งอ เข่า เวลา ขี่ มานี ดุ ดู ปิติ ขี่ ม้า ม้า ตัวนี้ แก่ ม้า ตัว นี้ แก่ ปิติ ให้ ชื่อ ว่า เจ้าแก่ โต ดู เจ้าแก่ สีเทา ก็ ดู เจ้าแก่ ปิติ ปออิปิ ตออิติ ปิติ ขี่ ขออีขี ไม้เอกขี่ ม้า มออามาไม้โท ม้า ปิติ ปออิปิ ตออิติ ปิติ เกาะ กออเกาะ คอ คออคอ ม้า มออามาไม้โทม้า เขา ขอเอาเขา งอ งอองอ เข่า ขอเอาเขา ไม้เอกเข่า เวลา วอเอเว ลออาลา ขี่ ขออีขี ไม้เอกขี่ มานี มออามา นออีนี มานี ดู ดออูดู ปิติ ปออิปิ ตออิติ ปิติ ขี่ ขออีขี ไม้เอกขี่ ม้า มออามา ไม้โทม้า ม้า มออามา ไม้โทม้า ตัว ตออัวตัว นี้ นออีนีไม้โทนี้ แก่ กอแอแกไม้เอกแก่ ปิติ ปออิปิ ตออิติ ปิติ ให้ หอไอไหไม้โทให้ ชื่อ ชออือชือ ไม้เอกชื่อ ว่า วออาวา ไม้เอกว่า เจ้าแก่ จอเอาเจา ไม้โทเจ้า กอแอแก ไม้เอกแก่ เจ้าแก่ โต ตอโอโต ดู ดออูดู เจ้าแก่ จอเอาเจา ไม้โทเจ้า กอแอแก ไม้เอกแก่ เจ้าแก่ สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา ก็ กออกอไต่คูก็ ดู ดออูดู เจ้าแก่ จอเอาเจา ไม้โทเจ้า กอแอแก ไม้เอกแก่ เจ้าแก่ แบบฝึก บอ บอแอบอแบบ ฝออึกอฝึก แบบฝึก หนึ่ง ฝึกอ่าน ให้อ่านว่า ตอ อิ ติ ปิติ ปออิปิ ตออิติ ปิติ วิชา วออิวิ ชออาชา วิชา วินาที วออิวิ นออานา ทออีที วินาที มะลิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ บิดา บออิบิ ดออาดา บิดา ลิเก ลออิลิ กอเอเก ลิเก กะทิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ กะปิ กออะกะ ปออิปิ กะปิ ริธรรม รออิริ ทออัมธรรม ริธรรม สอง ฝึกผัน ให้อ่านว่า กอ เอาเกา เกา เอกเก่า เกา โทเก้า เกา เก่า เก้า แก กอแอแก แกเอกแก่ แกโทแก้ แกแก่แก้ ได ดอไอได เจา จอเอาเจา เจาเอกเจ้า เจ้าโทเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า ได ดอไอได ไดเอกได ไดโทได้ ไดไดได้ เตา ตอเอาเตา เตาเอกเต่า เตาโทเต้า เตาเต่าเต้า บา บออาบา บาเอกบา บาโทบ้า บาบ่าบ้า ปู ปออูปู ปูเอกปู ปูโทปู้ ปูปู่ปู้ อ อออ อเอกอ อโทอ้อ อออ้อ สาม ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ปู่ ป้า ไปป่า ไก่แจ้ แก้ไอ ไก่อู บู้บี้ เป่าปี่ เก้าอี้ กี่ตัว ตัวต่ำ กำเดา เจ้าเก่า เต่าดำ ต่ำใต้ ปาเป้า เจ้าแก่ อ้อแอ้ โอ้เอ้ ป่าอ้อ บ่อโต โอ่อ่า บ้าใบ้ ตะกั่ว ตัวต่อ ตาต้อ จ้ำจี้